โผล่กลางไอจีอดีตผัวทันที ติ๊กบิ๊กบราเธอร์อดใจไม่ไหวโผล่คอมเมนต์กลางไอจีอดีตผัวหนุ่มศรราม หลังทำหน้าที่พ่อเลี้ยงเดี่ยวพาน้องวีจิออกงานอีเวนต์ ซึ่งล่าสุดหนุ่มศรรามได้ควงลูกสาวน้องวีจิมาร่วมงานอีเวนต์เปิดสาขาใหม่ Baby Hill นะครับณ เมกะบางนานะครับที่ศูนย์การค้าบางนาในสภาพปาดเหงื่อที่ด้วยความน่ารักของลูกสาวเนี่ยทำเอาคนเป็นพ่อหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยทีเดียวนะครับล่าสุดนะครับติ๊กบิ๊กบราเธอร์อดใจไม่ไหวนะครับโผล่คอมเมนต์กลาง IG นะครับของอดีตสามีหนุ่มศรราม หลังทำหน้าที่พ่อเลี้ยงเดี่ยวพาลูกสาวน้องวีจิออกงานอีเวนต์ โดยหนุ่มศรรามเนี่ยได้ระบุข้อความใน IG ส่วนตัวว่านะครับขอแสดงความยินดีกับ Baby Hill Thailand เปิดสาขาใหม่ที่เมกะบางนานะครับผมขอบพระคุณพี่นุกพี่ฮอลที่ให้ค่าขนมวีจิด้วยนะครับป๊าป๊าจะเก็บเงินไว้ให้หนูนะลูกรักและก็ติดแฮชแท็กนะครับซามูไรพ่อลูกอ่อน ซึ่งสาวติ๊กนะครับเมื่อเห็นก็คอมเมนต์ทันทีว่ารองเท้าที่แม่จ๋าซื้อใช่ไหมคะอีกด้วยในกลาง IG ของหนุ่มศรรามนะครับหลังจากที่ไปออกอีเวนต์และได้โพสต์ภาพน้องวีจินะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน